สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำขนมไทยมาฝากกันค่ะ แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนแน่นอน นั่นก็คือลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ เริ่มต้นนะคะเรามาทำในส่วนของน้ำเชื่อมกันค่ะ โดยในส่วนผสมของน้ำเชื่อมก็จะมีน้ำเปล่า แล้วก็น้ำตาลนะคะ ในอัตราส่วนเท่าๆกันค่ะ โดยวันนี้จะใช้น้ำเปล่าที่ 200 กรัม กับน้ำตาลนะคะ 200 กรัมค่ะ แล้วเราก็ต้มจนกระทั่งน้ำตาลละลายนะคะ นี่นะคะ พอน้ำตาลละลายเรียบร้อยก็กลายเป็นน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราจะเก็บส่วนนี้ไว้เพื่อผสมกับตัวลอดช่องที่เราลวกแล้วค่ะ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวลอดช่องนะคะ เราก็จะต้มน้ำเนี่ยปริมาณเท่ากับตัวแป้งนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่ทั้งหมด ก็คือเราจะต้องค่อยๆทยอยใส่ไปตอนผสม โดยวันนี้จะใช้น้ำเปล่านะคะ ประมาณ 60 ml นะคะ หรือว่า 60 กรัม จากนั้นก็จะใส่แป้งมันนะคะ ที่ครึ่งถ้วยตวง หรือว่าประมาณ 60 กรัมค่ะ โดยในส่วนของแป้งมันนะคะ เราจะใช้แป้งมันครึ่งถ้วยตวง ผสมกับแป้งข้าวเจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มความนุ่มให้กับตัวเส้นสิงคโปร์ค่ะ จากนั้นเราจะนำเอาน้ำนะคะ ไปต้มจนกระทั่งเดือด ต้องให้น้ำเดือดนะคะ เพราะไม่นั้นตัวแป้งมันเราเนี่ยจะคืนตัวแล้วไม่สามารถปั้นได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปแล้วก็ปั้นนะคะ ห้ามใส่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าปริมาณน้ำที่เตรียมไว้เนี่ยจะเกินเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เราค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเนื้อเป็นก้อนเดียวกันหรือว่าเป็นเข้ากันแล้วเนี่ยก็หยุดเติมน้ำค่ะ นี่นะคะเราก็จะนวดสักพักหนึ่งค่ะจนกระทั่งเนื้อเขาเนียนแล้วก็มีลักษณะแบบนี้เลยเขาก็จะเหนียวแล้วก็เนื้อเนียนด้วยจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการรีดแป้งกันค่ะ โดยปริมาณเท่านี้นะคะเราจะแบ่งเป็น2ก้อนค่ะเพื่อให้รีดง่ายจากนั้นก็นำเอาแป้งนวลนะคะก็คือเป็นแป้งมันเนี่ยโรยไม่ให้เขาติดกับตัวฐานแล้วก็ตัวไม้นวดค่ะจากนั้นก็ทำการรีดจนกระทั่งได้ขนาดความกว้างประมาณที่เราต้องการนะคะถ้าใครต้องการให้เส้นยาวๆเนี่ยก็ให้เขาหนาหน่อยค่ะ นี่ค่ะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการตัดกันค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เส้นลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปทำการลวกให้เขาสุกนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปลวกเดี๋ยวเราทำอีกสีเพิ่มค่ะจะเป็นสีชมพูวิธีทำก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ตัวลอดช่องสิงคโปร์เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวนำไปลวกกันนะคะ เราจะต้องใช้ไฟแรงแล้วก็ให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็เขย่าเอาพวกเศษแป้งที่ติดอยู่ที่ตัว ลอดช่องเนี่ยออกนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันเวลาที่เราต้มค่ะ น้ำเดือดจัดนะคะ ก็ใส่ลอดช่องสิงคโปร์ลงไปเลยค่ะแล้วก็ทำการคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เขาไม่ติดกันค่ะ แล้วจากนั้นก็รอจนกระทั่งเขาลอยขึ้นมา ก็ถือว่าสุก ก็จะต้มต่ออีกประมาณครึ่งนาทีค่ะ ไม่ต้องนาน จากนั้นก็เราจะต้องเตรียมในส่วนของน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะนำมารองรับหลังจากที่เราลวกแล้วค่ะ นี่นะคะ พอเขาลอยขึ้นมาแสดงเขาสุกแล้วเราก็ต้มต่ออีกแค่ครึ่งนาทีถึง1นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะนำขึ้นแล้วก็ใส่ในน้ำเย็นจัดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำตัวลอดช่องที่เราแช่ในน้ำเย็นจัดแล้วเนี่ยลงมาแช่ไว้ต่อที่น้ำเชื่อมนะคะ เราจะแบ่งน้ำเชื่อมไว้2ส่วน น้ำเชื่อมที่เราต้มครั้งแรกค่ะ จากนั้นก็นำใส่ลงไปเลย แช่ไว้เขาจะได้ไม่ติดกันนะคะ ต่อมาในส่วนของกะทินะคะที่ ใช้สำหรับโรยหน้า เราจะใช้กะทิที่ 200 กรัมค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ1ใน4ช้อนชาค่ะ ต้มจนกระทั่งกะทินะคะ เขา มีความร้อนพอประมาณ แต่ว่าไม่ต้องเดือดนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกมันค่ะ ประมาณนี้แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ นี่นะคะก็เป็นส่วนผสมทั้งหมด เราก็จะต้องเตรียมในส่วนของน้ำแข็ง แล้วก็ตัวขนุนนะคะ เราก็จะใส่ตัวลอดช่องที่แช่น้ำเชื่อมไว้เนี่ยลงไปด้านล่างของถ้วยค่ะ จะใส่เป็นชามหรือว่าถ้วยหรือว่าเป็นแก้วก็ได้ จากนั้นก็เติมน้ำเชื่อมลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยขนุนค่ะ ตามชอบใจเลย ใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะโรยด้วยกะทิที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็โรยด้วยตัวขนุนนะคะข้างบน จากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เวลาทานนะคะ เราก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่เป็นแก้วแบบนี้นะคะ ก็ใส่ชามก็ได้ค่ะ จะได้สะดวกในการทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับลอดช่องสิงคโปร์ของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะ